สวัสดีครับท่านผู้ชมนะพบกับผมอีกครั้งกับ Mister Spoie กับเกม SCP อีกแล้วนะครับ ก็ไม่ได้เล่นนานเลย จริงๆก็สิงอยู่ใน SCP นี่แหละ <laughs> โอ้ยโผล่มาก็เจอทางออกเลยนะครับ คลิปก็ไม่ได้อัพ อัพนานเลย ไม่รู้จะทำไง ช่วงนี้วุ่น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 หลายเดือนเลย นะฮะ แต่ตอนนี้ก็ต้องตามเขาไป เพราะว่า นะ เข้าใจนะ หาห้องการ์ดเก้า เก้าหนึ่งสี่แบบว่า น่าชื่อ เก้าหนึ่งสี่ พี ซี มีคนเอาแล้ว แต่ถ้าเจอ SCP ก็น่าจะตายนะครับ ดูสิ
นี่เมื่อกี้ผมกระพริบตา
มีทั่ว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  ด้านด้านซ้ายด้านซ้ายมีทั่วแล้ว
เฮ้ย หมา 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 หมา
เหี้ย มากองอะไรกันอยู่ตรงนี้วะ
ซอสซอสบอยมึงรู้ไหมมึงช้าขนาดไหนนาโน ซอสบอยเอาซอสมึงมานี่
เจอหมาเว้ย
อะไร
กูได้กินซอสว่ะเพื่อน
โอ้ย
เป็นซอมบี้เฉยเลย คือไม่นึกไงว่าจะมาสองตัว มีหนึ่งสองสามสี่ห้า อ่ามีสี่ตัวนะครับ SCP
โดนตีไปแล้วเมื่อกี้นี้ ไอ้มีคนโดนตีว่ะ
จะได้มาปรับ
ผมจะรอดูการที่เขาวิวัฒนาการเป็นซอมบี้
setting ซะหน่อย โอเค
เฮ้ยครับดี
สักสี่สิบแล้วกัน โอเค ไม่รู้เขาปรับใหม่หรือเปล่านะครับเกม มืด มืดมาก
เฮ้ย ไม่ตรงเลย การเล่นบอย เฮ้ย เฮ้ยมึงมานี่มีอะมีคนมีมีเพื่อนให้มึงใหม่อะเพื่อนใหม่ให้มึงอะ
เออเจอด็อกเตอร์อะ กับคาร์ดีสองคน
อู้
ไม่ต้องพูด
ฮัลโหลกูได้กินซอสว่ะ
อืม อีนัท
เข้าไปเลยเพื่อน
ถ้าถ้า ถ้าถ้าเราตีคนหนึ่งทีมันมันมันจะติดเชื้อใช่ไหมเอ้านี่ไงเอ้า
ไปแต่ตามฉันนำ เฮ้ยมึงชอบ ไหม
มันกลายเป็น เอส ซี พี ศูนย์สามห้าว่ะ อะไรวะเนี่ย
มันเก็บของไง
โถ่เอ้ยว่าอย่าไป
ศูนย์สามห้า
ว่าจะให้มันติดเชื้อซะหน่อย
โอ้ โอ้เจอคาร์ดีสัตว์โอ้โอ้โอ้เยอะเลยเยอะเลย
ที่จริงศูนย์สามห้า มันน่าจะร่วมมือกับ
โอ้ยหมอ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 
ฝ่าย SCP คลาสไหนก็ได้นะ
งั้นผมตีคนติดเชื้อไปหลายคนแล้วนะ
ไปไปกัน
ยังไม่กลายร่างเป็นซอมบี้
เข้าหมอ
ไอหมอหมอไปห้องนั้นหมอ
เก่งหมอ
เข้า ตามแพทดัม
เอาศูนย์สามห้านี่หว่า
เฮ้ยเดี๋ยวเอ้ยมันมีคอมไม่เป็นไรมีคอมมีคอม ยากูจะตายแตก
อ้าว ใครวะเนี่ย ไม่รู้จักว่ะโห
บริจาคชีวิตให้เขาอะ
มอบชีวิตใหม่ Welcome Welcome
นี่ ตัวนี้โควิด ต้อง
Welcome to the new world
มอบชีวิตใหม่
ช่วยทีพีตัว จะไปไหน
ไอ้ซอมบี้ไม่ต้องไปอยู่กับศูนย์สามห้าก็ได้ครับ
ขี้เป่ง
เฮ้ย
โอ้
ไม่ไม่นะ
ไวจัง
หนีไปหนีหนีทุกคนหนีทุกคนหนี ทุกคนกลับบ้านหนี
กลับบ้าน
ไปปิดไปปิดระเบิดไปปิดระเบิด
ตามหมา
ใครรู้ทางไประเบิดไปปิดเลยเร็ว
เอ้ยหมาหลบกัน
ไปปีนิวเคลียร์
ซอมบี้พวกซอมบี้ทุกคนไป
No we gonna die
อ๋อวอเฮด
เอาไป ซอมบี้
ซอมบี้ช่วยวิ่งช่วยช่วยกันวิ่งหา
ซอมบี้
กำลังขึ้นไปดิ
กำลังขึ้นไปห้องวอเฮด
เจอขึ้น
ไอ้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เจอแล้วขึ้นไปปิดเลย
กำลังจะไปปิด
ไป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 ปิดไปปิดไปปิด
ทันทันทันอยู่ทันอยู่
ทันอยู่แล้ว
โอ้ทัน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 
อยู่แล้วทัน เผื่อไม่ทันนี่เราต้องหนี
ว่าเรียบร้อยเข้าห้อง
ทันแล้ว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 
แล้วก็อีกหนึ่งนาที
โอเคโอเค เฮ้ยซาบี้ซาบี้สองคนไปไปเฝ้าไปเฝ้าในห้องนั้น
ไม่ผมอยากไปบู๊ใครก็ได้ใครก็ไปไปเลย
ซาบี้สองไปเฝ้า
เยี่ยมเลย
ไปไป
กูโคตรหิว ห้องนี้ไม่ใช่ห้องนี้ไม่ใช่ห้องนี้ อุกกาบากา มานี้เหรอ นี่ไงเจอทางแล้วเจอเจอเอ็นโซล่า
โอ้โหปิดวอลเฮดซอมบี้
ไม่ปิดรอบนี้
ซอมบี้ปิด
ใครก็พูดดี
ซอมบี้มันกวนโถย
ซอมบี้ ซอมบี้ปิดไป
แป๊บนึงซอมบี้ซอมบี้พร้อมเปิดอีกรอบหนึ่งพร้อมเปิดอีกรอบหนึ่งพร้อมเปิดพร้อมเปิดอีกรอบหนึ่ง
ปิดไป ปิดรอบนึงเรื่อยๆ เดี๋ยวคุณ
เปิดจะได้เปิดได้มันได้เปิดเกตไง
มันจะได้เข้ามา
ไม่มันจะได้เปิดเกตใหญ่ได้ไง
เปิดดิซอมบี้
เปิดเปิดเรื่อยๆเลยเปิดเรื่อยๆเปิดปิดเปิดปิดเลยเฮ้ยไป
นี่มันอันนี้มันเสร็จแล้วให้มันค่อยปิด
ไปหาที่เฮลลี่
อันนั้นอ่ะ
เรามาฟาร์มจุดนี้นะครับ
ก็ถ้ามาฟาร์มจุดนี้มันอาจจะไปเกตบี
โอเค เออแตกแตกเป็นสองทีมโอ้มีถั่วนี่หว่า โอ้
ก็ใช่ไง
เอา
ถั่ว
เอ้า
มีถั่วมันไม่
ให้หมากับถั่วไปอีกฝั่งหนึ่งก็ได้นะหมากับถั่วแล้วก็ไอ้ด็อกเตอร์กับฝูงซอมบี้อยู่นี่
ได้
ใช่ตรงนี้ผม
ถั่วมานี่
ขออีกอ่ะโอ้โห
เราต้องปล่อยปล่อยปล่อย ปล่อย
โอเคโอเค
เอ๊ะ
เอา
ปิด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 เลยปิดเลย ปิดเรียบร้อย เดี๋ยวมันก็เปิด เดี๋ยวยื่นขาไปโอเคเนี่ย หมาเดินได้แต่ยังห้ามวิ่งหมาแต่ที่เหลือห้ามทำอะไรทั้งสิ้น
เมื่อกี้มึงได้ยินไหม
มันมันไม่มา
เอออส
เฮ้ยเสียงลิฟต์เสียงลิฟต์นั่น
มันมาแล้ว อุ้ยเจออสเจออส
เออ ตอนต้องติดสองตัว
อย่าฆ่าพี่ออสอย่าฆ่าพี่ออส
ของของ
ไม่
บริจาคชีวิตใหม่
ไม่ผมเผลอวิฆ่าเคออสไม่ได้
ชีวิตใหม่ บริจาคชีวิตใหม่
ได้ตามมา
ก็รู้สึกเหมือนเกิด
เข้ามาเข้ามาเข้ามาทุกคนเชี่ย
แต่หน้าห้องหนึ่งเหลือหกตัวนะ
ก้อนเนื้อ
เออเสียงปิ้วปิ้วปิ้วหลบ
อุ้ยเสียงปืน
ออสอย่าฆ่าอย่าฆ่าเรา
หลบ
ซอมบี้ตะเคออสมันเป็นล้านเลยนะข้างนอก
ออสเอ้ยเคออสมันจริง
ไอ้
เอา
เรียบร้อย
เออ
ทัวร์
บริจาคชีวิต ใหม่
โอ้มันยิงหมาหมาโดนยิงนี่
เยอะเหรอเยอะเหรอ
เจรจาไม่ได้เจรจาไม่ได้เจรจาไม่ได้
เจรจาไม่ได้ก็ลุยเลย
เยอะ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 
เจรจาไม่ได้เจรจาไม่ได้
ทุบมันกองทัพซอมบี้ที่เก็บมานานห้าสี่ปี
เจรจาไม่ได้
เอ้ยเลยคนเร็ว
โอ้
โอ้โดนยิง
โห
โอ้โอ้เยอะเยอะเยอะ
เพื่อน เพื่อนถอยมาก่อนปีนัทปีนัทถอยมาก่อนปีนัท
โอ้ยเหลือใครอยู่ห้องวอลเฮด
เที่ยอะไรวะ เฮ้ยเคียวอสมันยังไม่ตายข้ามมันก่อน
หรอกาดมันเปิดวอลเฮดรัวๆเลย โอ้ย ไปช่วยอะสู้
หมาเจรจาไม่ได้เชี่ย
ทำไม
ระวังระวัง
ทำไมพวกเรายังไม่วะ
บอกว่าเราจะไปช่วยมันก็ไม่เอา
อ๋อ
เคออสมึงตอบดิ
แล้วกาดอะไรเนี่ยกาดอยู่ไหนเนี่ยกาดอยู่ใต้ลิฟต์ อ๋ออยู่ห้องนี้ ห้องประกาศ กับอยู่ในลิฟต์ไหนเนี่ย อ๋อลิฟต์ห้องปืนนะครับ
เป็ด
พวกไม่ยอมเจรจากันนายต้องตายปิงนี่แหละ
กาดมันรอดมันเลยเว้ย
ไม่ใช่กระสุนหมด
หมดไม่ใช่เป๊ปซี่หมด เออคุณบอกพระเจ้าคุณอยากกินพวกเราเลย
คุณพี่ชาย
ไปป่ะ
หมาไปเจรจาลงมาเมื่อกี้
กูพยายามจะเจรจาดีๆอ่ะมันก็ไม่ฟังอ่ะ กูพยายามจะเจรจา
ใครจะเจรจา
กูจะเจรจาอ่ะพวกมึงไม่มีใครฟังเลย
เชียวด้วยลุมยิงตาย
ผมถามแล้วว่าจะเจรจาแล้วคุณจะช่วยอะไร อยากรู้ว่าคุณจะช่วยอะไร
กูจะช่วยกูจะ
ช่วยช่วยช่วยฆ่ากาดไงให้มันจบไง
มันได้ระเบิดปุ๊บนะเราก็เลยเข้าไปแล้วไปกินแล้วพวกมึงจะชนะพร้อมกันไงเหี้ย
เออโอ้โห
เออเหี้ยพวกมึงไม่ฟังกันเหี้ยพวกมึงก็ยิงก่อนเลย เออ อย่างเงี้ยเหี้ย ทีนี้มันก็ไม่ไม่มีใครชนะแล้วเหี้ยดูดีๆถ้าเอสพีตายอ่ะไม่มีใครชนะถ้าเอสตายอ่ะมึงพวกมึงก็ไม่ชนะ
ไม่มีใครไกลมากแสดงว่าเริ่มเหลือนิดเดียวเพื่อน
หมายังยังไม่ทำเชี่ยเลยมันโดนยิงโดนยิงตายห่า
เออแม่งโดนลุมคนเดียวเลยอ่ะแม่งเข้าไปตรงกลางนะเฮ้ยกูพูดดีๆกูพูดดีๆไม่มีอะไรไม่มีอะไร
โอเคเราฆ่า
ปับปับปับอย่างเดียวเลย
ตอนนี้
เออ
เดี๋ยวปืนอย่างรัว
ไม่มีเติม
เหลือแค่ไอ้เทียสองคนพอเทียสองคนนะตายปุ๊บมาตายปุ๊บเอชพีตายปุ๊บ เอ็นทีเอฟชนะ ถ้าเรามาช่วยกันนะ เอ็นทีเอฟตายได้ง่ายกว่าเร็วกว่าด้วย
คือพวกเสียงส่วนใหญ่คือผม
เฮ้ย
ผมยอมฟังคุณแกแต่ว่าคนอื่นแม่งยิงสาดกระสุนใส่เลย
จะสู้ปะล่ะ
พยายามเข้าไปใกล้แต่ว่า
ไม่ใช่ไง
หนีด่วนเลยนะ
สมอง ไอ้สม
ปิดวอล
ใจเย็น
สมองพีนั่นเปล่าวะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใครก็ได้หยุด
เราพยายามช่วยช่วยกันเองเนี่ยพวกนี้ก็
เบาเบา
ยิงกันหมดละ
เบาได้เบาเบาได้
นี่มันน่า
เย็น
กลัวเหลือเกิน
มันก็แค่ตา
มันก็แค่เกม
ไม่ไม่ไม่
ตาตาหน้าค่อยทำใหม่
พอเราเป็นหมายก็มันนิ่งๆสบายใจ
นิ่ง เอา
เออ
อ้าวเชียวได้มาตายหมดเลย
ไปค่ะ
ตู้
เหลือสองตัว
เย้
เลือดผีนะผีแม่งโดนยิงจนเกือบตายอ่ะโอ้
เจรจากันได้ เจรจากันไม่ได้หรอวะ
SCP
เจรจาไม่เป็น กูพยายามจะเจรจาดีแล้ว
เฮ้ย บอกแล้วเพื่อน
คาดดีอีกแล้ว กี่รอบกี่รอบก็คาดดี
ไอ้เหี้ยใครบีบประตูวะไอ้เหี้ย
ประตูมันเกย์
ใช่
ปิดประตูหน้ามันเกย์
ทางออก ทางออกก็เจอไว้ไว้
Attention all personnel. The light containment zone decontamination process will occur in T minus fifteen minutes. All biological substances must be removed in order to avoid destruction.
พี่นัทพี่นัทมันอยู่ด้านไหนมันอยู่ด้านนอกปิดตัวปิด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 
รอบรอบมันเข้ามาแล้วก็ขังมัน ฉลาด
แอบในนี้ดีกว่า
โหลพี่นัทฮัลโหลเข้ามานี่ไหม มาฆ่าการดีแล้ว
นาโนเอ๋ยตายซะเอ้ย
เฮ้ยทำไมคนนี้มันเดินเข้ามาชิวอย่างวะ
อันนี้เอาเหรียญไปทำระเบิดนะครับ จะได้เอามาฆ่าหมอ
ไม่มีไม่มีปืนผมสะอาด เอา
มันมีเวอร์ชันไหนนะที่แบบมันจะ
นายผมขอพี่ชายหน่อย ขอพี่ชายนะ เอา
โอ้โหแม่งปรับเป็น Verify ของหายเลย
ถ้ามีบริษัทอะไรเดี๋ยวอัพเหล็ก
ไฟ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 
เฮ้ย ไอหมอนี่ โอ้โหมึงฉวยโอกาสอย่างนี้เหรอ
การ์ดไม่หายไปแล้วเว้ย
เล่นแย่มากเลย
การ์ดไม่หายไปแล้วเว้ย
คุณเป็นคนที่แย่มากที่สุดในจักรวาล
ไอ้เหี้ยไม่ปรับเป็นเล้าการ์ดไม่หายไปเลย
โอ้โห
มีคนแก้เครื่อง โคตรสวยครับ
ไม่เชื่อไอ้เบอร์
อะไรตัวกูมีอะไรบ้างเนี่ยมีมีถุงยาอยู่คนเดียวเนี่ย
เลิกอาย
กูหมอเสกเช็ค
โอเพ่
ใครมันแก้เครื่องวะเนี่ย
อ๋ออันนี้ผมก็ไม่รู้นะ
แต่ผมรู้แค่ว่าด้านในต้อง เรื่องคนสลับซับซ้อนซ่อนยากนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นยังกับเอาเอสพีทัวร์มา
นั่นสินะ โอ้โหนี่ตัวกูมียาเดียว ยวเนี่ยอยู่หมอภาษาอะไร การ รออยู่ใช่ไหม
จะต้องเปิดประตูนี้
ไอ้ชั่วเอ้ย
แล้วใคร เราจะควรรอ รอ เอ็น ที เอฟ หรือว่าจะรอให้สโมกมันลง สโมก
Danger. Light containment zone
เนี่ยรอรอ
ถ้าคีออสมาผมก็ตายถ้าเอ็นทีเอฟ
overall decontamination
หัว
รอคอมมาเปิดประตูให้เนี่ย
in T minus ten minutes.
เต้าเต้า
จะรอเคจะรออะไร
เฮ้ย
แบ่ง
เฮ้ย
ไป
ทะลุมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฆ่าเอ็น
เลย
ทีเอฟหรือว่าจะไป
หัวเมื่อกี้
แบ่งทะลุมาเลย
ฆ่า เคออสหรือว่าจะโดนสโมก
ขาว
เห็นหัว เป๊ะเป๊ะ
เอาไปฉายทุกหัว
ถ้าเป็น
อย่าเปิดอย่าเปิดมันมีพีนัทกับไอตัวหัวขาว
อ่า I have a good idea
เหรียญหายไหม อย่าหายเลยแล้วกัน
เอาแล้วพวก
อืม
นัด
ไม่หาย
ล็อก
ใช้ไม่ได้มันใช้มันใช้คน นี้ก็พวกกากพวกเขียวเขียว
แรลลี่แรลลี่แรลลี่มัน
ที่โชคดีนะตายมันไม่มีของไม่งั้นเรา
แค่สองตาแค่หนึ่งหมุนออก
เออเออยิง ยิง
ขาเดียวละเพื่อน
โย ความยากความยาก
เอ้ยเจีย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ชอบ
นี่ทางออกอยู่ทางนี้แน่นอน เฮ้ยไม่ใช่
พีโอพีสุดๆโอพีสุด
แอร์อัพ
ร้องก็ร้อง เย้
แล้วทำไมมันไปออกทางเดียวกันวะ
อ้าวตาย
ไม่น่ารอด
จบเลย
Please help me. ในที่สุดก็ตายด้วยเทสลา
โอ้ย
เทสลาเกต
อาจไม่ยิงคาร์ดดีมันเลยเอ้าทำไมขาดไม่ยิงคาร์ดดี
จะไม่
เอ้าเอ้าขาดไปคาร์ดดีหนีเอ้า
ตายเพราะเทสลาเกต
ขาดไปคาร์ดดีหนีเอ้า
จะได้สองคลิปฟรี
เออ
โอ้โหคาร์ดดีตายรัว
คาดีตายเหลือแค่สองคน
ๆทำไมไอ้กาดมันปล่อยคาร์ดดีคนนี้หนีมาได้วะเนี่ย ฮัลโหล
เอ่มฮัลโหลทำไมคาดีมันหนี
แหลก แหลกมาก
ออส
ตายกากโดนยิงแน่มึง
กาดโดนยิงแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ ปืนของกาดออกแบบมาสำหรับฆ่าผู้ที่ไม่มี ชุดเกราะ
ปืนเกียร์วัดมันยิงรัวแล้วมันแรงกว่าไง ดู
โอ้
แป๊บเดียวตาย
น่าเดียว
ที่ทำไมกัดไปคาร์ดดีหนีอ่ะโอ้โห
ทำไมไม่เปิดประตูห้องเนี้ย
มีหมวกด้วยเหรอ
Overall decontamination.
มีหมวกด้วยเหรอ
เนี่ยจบแล้วเนี่ยจบแล้วเนี่ย
Minutes.
ถ้าสักวันหนึ่ง มันอัปเดตเอ่ม
กูโดนมันยิง
ค่า
ที่กำลังเข้า
ค่าอาหาร
กูว่ากูเลือดกูเหลือห้าแปด
โอ้โห
คิดว่า เอส ซี พี อะไรควรจะเติมเข้าไป
กูหายกูหายตัวต่อหน้า
อ๋อ
ไอ เอส ซี พี ที่มันอยู่ในคาเฟทีเรียแล้วมันจะต้องมีห้องคาเฟทีเรียแน่ แล้วไอเรื่องพิซซ่าเดย์ เรื่องทุกอย่างที่เกี่ยวกับพิซซ่าไอ้นั่นน่ะในโรง
มันคืออะไรกูไม่เข้าใจ
รู้จักไอ
มึงต้องการอะไรจากกู
ที่เรา
เฮ้ย
ใครเขาทำอะไร
คุณเปิดแท็กคุณเปิดเพลงซาวแท็กอะในล็อบบี้อะห้าม
ว้าวได้เป็น เอส ซี พี ครับ ฮัลโหลฮัลโหล
เฮ้ยฮัลโหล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 
มีถั่วครับ ถั่ว
โอเคโอเคกูเป็นหนึ่งศูนย์หกกูเป็นหนึ่งศูนย์หก
ตัวอะไรฟะหนึ่งศูนย์หก
แล้วมีใครเป็นตัวอะไรบ้างเป็นหนึ่งศูนย์หก
เงียบแบบนี้แสดงว่า ไม่มีใครละ ติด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  อ๋อทางออก
Attention all personnel. The light containment zone decontamination process will occur in T minus fifteen minutes.
น่าจะเป็น ใครชายชาย กาย
All biological substances must be removed in order to avoid destruction.
ห้องปั๊มการ์ดอยู่ดียังไงก็ต้องโดนหักคออยู่ดี <laughs> มันมีทางเดียวที่ไปไว้ยกเว้นจะให้การ์ดมา
กูเป็นหนึ่งศูนย์หกโง่ๆเพื่อนมึงอยู่ไหนตอนนี้
อยู่ห้องปั๊มการ์ดนะครับ I I X ศูนย์แปด
โอเค
แถวแถว ไอ ที
จะมีคุณนึงออกมาแล้วได้ฮะ
ออกได้แล้วเหรอ
ไม่ไม่ไม่เออหมายถึงกาดออกจากของเอ็นทาน
อยู่นั่นแหละ ตืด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  มาสิครับ มันมีทางเข้า มันมีทางเข้าทางเดียวพีนัทไม่ไม่รออยู่นี่แหละพีนัทอะ มาดิ หักคอนะเว้ย เรียบร้อย เรียบร้อยหนึ่งศพ มันไม่มีทางออกเลย
มีใครเป็นคอมเปล่า
อันนี้หนึ่งศูนย์หกใช่ไหม
ไม่ใช่คอมเปล่า ครับ
ทางทางนี้มันเป็นทางออกทางเดียวแล้วนะมันเป็นห้องปั๊มการ์ดไง
อยู่ไหนอยู่ไหนกูเป็นหมากูเป็นหมา
เอาคาร์ดดีหายหมดแล้วเหรอ
เขาอาจจะซ่อนอยู่ก็ได้เดี๋ยวไปดูในห้องพีนัทดีกว่า
อ๋อนี่ไงนี่ไงอยู่ที่ผมที่ผมอยู่ที่ผม
เออแล้วห้องพีนัทปิดอ่ะปิด
ต้องมีด็อกเตอร์ศูนย์สี่เก้ามีศูนย์สี่เก้า ไอ้ซอมบี้อยู่ข้างหลังนาย โอ้โคตรเยอะเลยคาร์ดดี
อยู่ไหนวะ แม่งไม่เห็นสักตัวเลยเนี่ย
อยู่ตรงห้อง เอช ซี อะครับห้องก่อน เอช ซี สิบไปละไปกันหมดเลย
Danger. Light containment zone overall decontamination in T minus ten minutes.
โอ้ยเนาะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ก็ดีเลยวะอย่างน้อยก็ได้เล่นต่อ
อ๋อโอเคกูฆ่าไปสามคนละ ชุบดิชุบดิชุบ มีคอมเปล่าตอนกี้กูเห็นเอ่อ
ไม่มีนะ
กล้อง
เอส ซีพีครบแล้วนี่
กล้องมันหักคออยู่นะ จริงอ่ะ โอ้เวชิบหายเลย
การ์ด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 อยู่หน้าอยู่หน้า
เออตอนกี้กูเห็น
checkpoint การ์ดอยู่หน้า checkpoint หน้าลิฟต์หน้าลิฟต์ ไอ้ไอ้การ์ดงูอ้าวโดนแล้ว
โอเค ช่างแม่งแล้วกันเพื่อนมึงกลับมึงกลับบ้านด่วนเลยเอหนึ่งศูนย์หก อ่ามีคนกดลิฟต์แสดงว่ามีคนขึ้นไปแล้ว
ไปเลยลงไปเลยเดี๋ยวผมดักหรอก
ลองตรวจในห้องนี้เพื่อน ไม่มี ตรวจในห้องนี้ฮะ โอเคโล่งโจ้งใช่ไหม อ้าวซอมบี้ไปตรวจในห้องพ่อตัวเองดิ
เฮ้อ
เดี๋ยวกูตรวจในเด็ก
มีคนขึ้นลิฟต์มา
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
เอาหมอนี่เอง
เฮ้ยทำไมนิวเคลียร์กดแล้วว้าว มีคนเปิดอนุญาตให้กดเปิดนิวเคลียร์แล้ว
ไม่ หายไปไหนกันหมดไม่รู้
แล้วกูไม่อยากเป็นหมาเลยอะ ใครก็ได้เปลี่ยนกับกูหน่อย กูอยากเป็นซอมบี้มากกว่า
ดีแล้ว
อืม
ฆ่ากูแล้วชุบ
หมาคุยได้เป็นหมาคุยได้ดีแล้ว
เฮ้ย
ไม่ดีเลยอะกูไม่อยากคุยเลย
ดี
ไม่ที่จริงกูเดินไปกูเจอคนกูว่าเอ้ยใครเปิด checkpoint อะกูได้ยินนะเอ้ยกาดกาดกาดกูได้ยินกาดอ้าวเยี่ยมมากกาด แล้วยิงกูดิยิงกูกูรับกระสุนนะ
อืม อยู่ checkpoint กำลังตามไปครับ
เพื่อนกูอยู่นี่ entrance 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 นี่กาดกูเจอกาด
กำลังตามไปกำลังตามไป
กาดสองคนกาดสองคนกาดสองคน
อยู่ที่บันไดตัวหนึ่ง ลงมาแล้วโดดลงมาแล้วโดดลงมาแล้ว
ปิดประตูปิดประตูปิดประตูไอ้ เยับโอเคนี่แหละ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
เรียบร้อย
คอหักไปคอหักไปเออนั่นแหละ
เออเยี่ยมตามแล้ว ในสอง
เดี๋ยวสอง target
One
เออตัวเฮียอะไร วะ
out of five generators activated.
ฮะใครใส่ generator
มันไม่มีคอมมาครับ เอ๊ะหรือว่ามี
สองแล้ว มันไม่มีนี่
ไม่มีนี่ครบสี่คนแล้วนี่
เจ๋งเจ๋งเจ๋งกูอยากเป็นคอมมากกว่าเอ้ยกูได้เสียง ไอ้เชี่ยมีคาดีหนีออกไปได้เหรอ เฮ้ยอีแกนะเนี่ย เดี๋ยวกูไปเจรจากับเอ นี่ก่อนโหลเพื่อนโหลโหล โหลโหลเพื่อน เพื่อนกูได้เสียงมึงกดลิฟต์นะมึงจะไปแล้วเหรอ เฮ้ยเพื่อนอ๋ออันนี้เกิดใช่ไหมเหลือตัวอะไรอ้าวอย่ายิงกู
คีออสเหรอ
พี่เต็มเลยพี่ อ้าว ฆ่ามันเออนั่นแหละ Welcome to the dark side
โอ้มันไม่ฟังแล้วแบบนี้
โอ้โห เออนั่นแหละ Welcome to the dark side นั่นแหละ
ยิง ตายไอ้เหี้ยยิงกูเอง กูไป surface กูเห็นทุกตัวละ อ่าเอ้ยกูเจอการอยู่นี่การอยู่ใน surface อ้ายกูมองทะลุไม่ได้เว้ย
แก มีสิทธิ์ มากินฉัน
โอ้ยตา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 ยผมตายผมตายเย้เย้เย้เกือบตาย
อ้ายคอหมดแล้ว
อ่า
อ้าว
เอา
จบ
เอา
กูมองเห็นทุกตัวที่อยู่ใน
เอา
surface นะ
วันนี้สุดอ่อน
กูเห็นเห็นทุกตัวใน surface
นิวเดียวเออ
แม่งฮาจัดฮาจัด ขอจบเพียงแค่นี้นะขอบคุณที่รับชมนะผมไปละสวัสดีครับ